สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ เอส Auto Review แหล่งข้อมูลข่าวสาร และรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ ที่ครบถ้วน และทันสมัยที่สุดวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในยนตรกรรมหรูที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Mercedes-Benz Maybach SL Roadster รถสปอร์ตเปิดประทุนที่ผสมผสานความหรูหราเหนือระดับของ Maybach เข้ากับความสปอร์ตและสมรรถนะที่โดดเด่นของตระกูล เอส แอล จาก Mercedes-Benz ได้อย่างลงตัวรถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ดึงดูดสายตาด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามสะดุดตาแต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะเครื่องยนต์ที่น่าเร้าใจและความสะดวกสบายระดับสูงสุด เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่างอย่างแท้จริง เริ่มจากการออกแบบภายนอก Mercedes-Benz Maybach SL Roadster สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมเส้นสายตัวถังที่สง่างาม แต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวตามแบบฉบับรถสปอร์ตเปิดประทุนกระจังหน้าแบบ Maybach ที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมโลโก้สามแฉกขนาดใหญ่ และลวดลายเส้นโครเมียมที่บ่งบอกถึงความพรีเมียมไฟหน้าแบบดิจิตอลไลท์ที่ให้ความสว่างและความคมชัดสูงปรับการส่องสว่างได้ตามสภาพ ถนนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์พิเศษ เฉพาะรุ่น เอส แอล Maybach เพิ่มความสง่างามในทุกมุมมอง หลังคาผ้าใบ เปิดปิดไฟฟ้าที่ทำงานได้รวดเร็วและเงียบพร้อมระบบซีลกันเสียงและกันน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องโดยสารคือจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้เน้นความหรูหราสไตล์ Maybach เต็มรูปแบบเบาะนั่งปรับไฟฟ้าหุ้มหนัง Nappa เกรดพรีเมียม พร้อมระบบนวดอุ่น และระบายอากาศพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมตกแต่ง ด้วยวัสดุไม้เนื้อดีหรือคาร์บอนไฟเบอร์ระบบไฟ Ambient Light ปรับได้กว่า หกสิบสี่ สีช่วยสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร ให้หรูหรา และผ่อนคลายแผงหน้าปัดดิจิทัลแบบ เต็มจอความละเอียดสูง พร้อมหน้าจอกลางระบบ เอ็ม บี ยู รุ่นล่าสุด ที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียง และระบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่อง องเสียงระดับไฮเอนจาก Burmester ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางแบบคมชัด และยังมาพร้อมระบบตัดเสียงรบกวน จากภายนอกเพื่อให้การขับขี่เงียบและสบายที่สุด สมรรถนะคือหัวใจสำคัญของ Mercedes-Benz Maybach SL Roadster สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ให้กำลังสูงกว่า หกร้อย แรงม้า และแรงบิดมหาศาลส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็วมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ที่ปรับการส่งกำลังไปยังล้อหน้า และล้อหลังอย่างแม่นยำ เพื่อประสิทธิภาพการยึดเกาะ ถนนสูงสุด อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กิโลเมตร ชั่วโมงคาดว่าจะต่ำกว่า สี่ วินาทีทำให้เหมาะทั้งการขับขี่บนถนนทั่วไป และการทำความเร็วบนทางด่วน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Mercedes-Benz ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Maybach เอส แอล Roadster มาพร้อมชุดระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop Go ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตากล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง และใช้วัสดุดูดซับแรงกระแทกเพื่อลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุ ในแง่ของความสะดวกสบายในการขับขี่รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive ที่สามารถปรับความนุ่มนวลหรือความแข็งตามโหมดการขับขี่ได้อย่างอัจฉริยะทำให้ผู้ขับสามารถเลือกได้ว่าจะขับแบบสปอร์ตเต็มพลังหรือเน้นความนุ่มนวลสำหรับการเดินทางไกลระบบพวงมาลัย ไอ อี เอ ไอ เอ เอ็กซ์ แอล อี Steering ที่ช่วยให้เลี้ยวได้ง่ายขึ้นในพื้นที่แคบและมั่นคงมากขึ้นในความเร็วสูง Mercedes-Benz Maybach เอส แอล อาร์ โอ